สวัสดีจ้า จอย Channel จ้า มื้อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยคัดพิเศษโค้งสุดท้ายมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันนั่นเองจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมกะ มาฟังคำเตือนกันจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะคำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคิดและคำนวณขึ้นมาเอง อาจสิผิดบ้าง หลุดบ้าง เข้าบ้างหลุดบ้าง เป็นเรื่องปกติเนาะจ๊ะเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า ใส่เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 21 เดือน 7 2564เนาะจ้ะเนาะจอยสิมีตัวเด่นอยู่2ตัวจ้าทุกคนจ้า ตัวเด่น2ตัวก็คือ เด่น1จ้า1 5จ้า ฟัน1จ้า นี่สายลูดสายวิ่งเนาะ ส่วนตัวเจาะนะจ๊ะเนาะมาเบิ่งตัวเจาะที่ จอยสิหายกันจ้าตัวเจาะก็สิมี10จ้า10 13 18จ้า ส่วน5ก็สิมี50 51จ้ะ อันนี้คือสูตรฮานอยคัดพิเศษโค้งสุดท้ายจ้า ส่วน3ตัวนะจ๊ะเนาะมาเบิ่ง3ตัวกันจ้ะ3ตัวก็สิมี518จ้า5 1 8 150จ้า1 5 0นี่คือแนวทางฮานอยคัดพิเศษโค้งสุดท้ายวันที่21เดือน7 64เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นที่จอยมักเนาะจ้ะเนาะที่จอยมักจอยชอบจ้า3ตัวก็สิมี518จ้า ส่วน สองตัวก็สิมี 51 เนาะ แล้วก็ 10 จ้า นี่คือตัวที่จอยมักจอยชอบนะจ๊ะเนาะ ใส่เป็นแนวทางได้จ้า มักตัวใดชอบตัวใดกะแคปไว้ แคปไว้ได้เนาะจ้ะเนาะ ไปเป็นแนวทางได้จ้า คำเตือนเนาะค่ะเนาะ คำเตือนกะรับชมเพื่อความบันเทิงและใส่เป็นแค่แนวทาง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะจ๊ะเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิงและใส่เป็นแค่แนวทางจ้า ผิดพลาดประการใดจอยก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า